ลุงครับ ลุงครับ กินหมูปิ้งครับผมให้ฟรี ผมให้ฟรี ข้าวเหนียวนั้น ทิ้งได้เลยครับลุง ทิ้งได้เลยผมมีให้เยอะเลย ไปกินสองรอบนะครับ
มองไปเห็น ถังตรงถังขยะครับแล้วก็ผมยังขายไม่ได้เลยวันนั้น ยังขายไม่ได้พอดีก็เลยแบบ เห็นลุงคุ้ยขยะอยู่ผมก็เลย เรียกคุณลุงมาครับผมแล้วก็ได้ครับก็ผมก็เลยเอาหมูปิ้งให้ก็ถามไถ่นิดหน่อยครับโอ้ยผมรู้สึกดีทุกครั้งครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ครับ
ลุงครับ ลุงครับ กินหมูปิ้งครับผมให้ฟรี ผมให้ฟรี ผมให้ฟรีครับลุง ได้กินข้าวยังครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน ข้าวเหนียวนั้น ทิ้งได้เลยครับลุง ทิ้งได้เลยผมมีให้เยอะเลย
ไม่ต้องเอาถุงนะครับเดี๋ยว
เอาไว้กินสองรอบนะครับไว้กินเย็นด้วยนะครับ ถ้าวันไหนหิวข้าวมาหาผมได้นะครับช่วงเช้าเช้า หาผมได้เลย ได้กินสองรอบนะครับ
ใช่ครับทำเป็นอาชีพเสริมครับเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงเช้าก็จะเปิดร้านหมูปิ้งถึง8:30แล้วก็เก็บร้านอะไรเสร็จก็จะทำร้าน wedding ต่อครับครับตอนนั้นนะครับผมก็ขายหมูปิ้งปกตินะครับก็ โดยต้องเล่าก่อนว่าโดยปกติแล้วผมจะแจกคนไร้บ้านตลอดอยู่แล้วครับเวลาคนไร้บ้านผ่านหรือเวลาแบบของหมูปิ้งเหลืออะไรอย่างนี้ผมก็จะเอาไปแจกคนไร้บ้านแล้ววันนั้นก็ลุงมาพอดี ลุงมาแล้วก็ผมก็บังเอิญมองไปเห็น ถังตรงถังขยะครับแล้วก็ผมยังขายไม่ได้เลยวันนั้น
อืม
ยังขายไม่ได้พอดีก็เลยแบบ เห็นลุงคุ้ยขยะอยู่ผมก็เลย เรียกคุณลุงมาครับผมแล้วก็สีหน้าตอนคุณลุงแบบหันมาครับมันจะมีในคลิปอ่ะมันจะมีแบบ คุณตอนคุณลุงเดินมาคุณลุงสีหน้าจะแบบยิ้มดูแบบดูดีใจมากอะครับพี่ผมก็เลยเอาหมูปิ้งให้ก็ตามไถ่นิดหน่อยครับผมคุณลุงคนนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกครับปกติก็จะเป็นคนอื่นที่แบบบางคนก็จะเป็นซ้ำๆบ้างแต่คุณลุงคนนี้ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกครับของที่เพื่อนได้ก็คือ ข้าวเหนียวที่ผมทิ้งไปที่มันผมขายวันก่อนนะครับไม่ใช่วันที่แบบลงคลิปนะครับผมขายแล้วข้าวมันเหลือผมก็เลยเอาทิ้งไปแล้วลุงก็ไปเก็บนั้นมา
อืม
ใช่สังเกตในคลิปจะมีลุงจะถือข้าวห่อนั้นมาด้วยครับซึ่งมัน น่าจะเสียไปแล้วครับ
อืม
โอ้ผมรู้สึกดีทุกครั้งครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ครับเพราะว่าปกติอ่ะผมก็ทำแบบทำมาตลอดอยู่แล้วครับก็จะมีอัดคลิปบ้างไม่ได้อัดบ้างหรือแบบถ้าบางทีเขาจะนอนอยู่อะครับผมก็จะเอาไปไว้ วางไว้ ให้เขาอะครับต้องแจ้งว่าแบบมีบางครั้งก็จะมีคนที่ร่วมทำบุญเขาก็จะแบบเหมา500
อืม
บาทเหมา1,000 บาทผมก็จะทำเป็นชุดอะครับแล้วก็เอาไปแจก คนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ใช้โอกาสที่แบบตั้งใจไปแจกนะครับผมจะใช้โอกาสไปแจกก็คือผมจะขับ เวลาผมไปทำธุระที่ต่างๆผมก็จะเอาหมูปิ้งใส่รถไปแล้วก็เห็นข้างทางเห็นอะไรก็จะแจกไปครับ